สวัสดีค่ะ อีกคลิปหนึ่งนะคะ กระท่อมชมจันทร์ channel เอาแมสออกก่อน โอ้โห อึดอัดหน้าดูเหมือนกันนะเนี่ย เอ่อ ตอนแรกก็ปิดจมูกเนาะ ตอนแรก ต่อมาเอาออกจากจมูกแล้วมันก็ยังมีเหงื่อมีไอนะคะ หายใจไม่สะดวกเอาเป็นว่าเปิดแมสเลยก็แล้วกันนะ เพื่อที่จะได้หายใจแล้วก็พูดให้สะดวกนะคะ เอ่อ คลิปนี้ป้าก็จะเล่าถึงตอนนี้นะ อืม พี่น้องก็เริ่มดำนาเสร็จบ้างแล้วนะคะ เสร็จบางคนที่ดำมาเนาะ ก็อาจจะยังดำอยู่แล้วก็ดำส่วนมากก็จะดำนาเสร็จแล้ว แต่ผู้ที่หว่านนะคะ คราวนี้ป้าเปียกเอ่อออกไปหาบ้านของนักเรียนนะคะ ออกไปตามทุ่งนาชนบทเนี่ย มันจะเห็นเอ่อวิถีชีวิตการทำนาของพี่น้องชาวนาเปลี่ยนไปนะคะ ก็เห็นพี่น้องหว่าน หว่านข้าวใช่ไหมคะ ทำนาหว่านนะคะ เมื่อก่อนนี้ป้าเปียกเห็นเวลาที่เขาทำนาหว่านเนี่ย มันโอ้โหหน้าหน้านี้แมส เอ่อ เดี๋ยวมันเห็นหน้าบูดหน้าเบี้ยวจังเลย <laughs> ปูนนี้แล้วยังห่วงความสวยงามอยู่เด้อ เป็นผู้หญิงก็รักสวยรักงามนะคะ ดูหน้ามัน เอ่อ โอเค ดีขึ้น เอาแค่นี้ก็ได้ <laughs> ปิดความเหี่ยวย่นเอาไว้นะคะ <coughs> ป้ากำลังจะพูดถึงวิถีชีวิตของคนชาวนานะคะ ทำนาเปลี่ยนไปนะคะ ก็คือเมื่อก่อนนี้ถ้าทำนาหว่าน มันก็จะมีบางปีละนะคะ ที่หว่านเอาไว้เสร็จปุ๊บ มันฝนทิ้งช่วง แล้วมันก็จะไม่มีน้ำ หญ้าก็จะขึ้นงามละคราวนี้ หญ้าจะขึ้นงามกว่าต้นกล้าต้นข้าวนะคะ สมัยที่ป้าเปียกทำนานั่นแหละนะคะ เขาก็จะมีการไปถอนหญ้า โอ้โห ถอนหญ้าออกจากข้าวนะคะ ถอนกันจนโก้งโค้ง เอ่อ ยืนโก้งโค้งแบบนี้นะคะ ทั้งวันปวดหลังปวดเอวมากเลยนะคะ ถ้าเราดำนาเราก็จะได้ไปถอนกล้าใช่ไหมคะ ถอนกล้าถอนกล้าแล้วก็ไปดำ อันนั้นก็ปวดเหมือนกันนะคะ แต่ว่าก็ ก็ทั้งวันเหมือนกัน แต่ลักษณะการถอนจะไม่เหมือนกันนะคะ ลักษณะของการถอนกล้านี่ก็คือถอนถอนถอนไป ส่วนมากกล้าจะไม่มีหญ้าเท่าไหร่นะ นอกจากว่ามันฝนทิ้งช่วงจริงๆก็มีบ้างเหมือนกันนะ หญ้าเกิดขึ้นก็จะถอนยากแต่ส่วนมาก เขาเขาทำนาดำเขาหว่านกล้านี่เขาจะมีการควบคุมน้ำควบคุมอะไรให้มันกล้าขึ้นสม่ำเสมอสวยงาม เอ่อเหมือนที่เราเห็นที่นาลุงพลนั่นแหละนะคะ ที่เขาพากันถอนกล้าโอ้โหหว่านกล้าได้งามมากเลยป้าเปียกดู ป้าเปียกเคยเป็นชาวนานะคะ ป้าดูออกนะคะ ป้าดูออกว่าหว่านกล้าได้สวยงามมากเลยนะคะ กล้าที่นาลุงพล เพราะว่าต้นกล้ามันจะสม่ำเสมอกันนะคะ เรียงกันไปเป็นสม่ำเสมอแล้วก็ไม่มีหญ้า อันนี้เขาเรียกว่าหว่านกล้าเป็นไม่ใช่ไม่เชิงว่าหว่านกล้าเป็น แต่ว่ามันอาจจะถือถูกกับช่วงจังหวะของน้ำนะคะ ที่ควบคุมได้ มันก็จะมี กล้านะคะ ที่สวยงาม ทีนี้ แต่พอมาถอนหญ้าออกจากข้าวนี่สิมันจะไม่เหมือนถอนกล้าไปดำเพราะว่าถอนกล้าเหมือนที่ป้าเล่านะถ้ากล้ามันงามๆก็ถอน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 เอา เตะกล้าแล้วก็วางวางคนมัดก็มัดกล้าไป อันนี้ก็ง่าย นะคะ แต่ว่าคราวนี้พอมาถอนหญ้าออกจากข้าวคือนาหวาน เอาละสิทีนี้ ปวดหลังปวดเอวกันทั้งวันนะคะ บางคนนี่ใช้ใช้ใช้ข้อศอก ก็ค้ำยันกับเข่าตรงนี้นะคะ เพราะว่ามันปวดหลัง ปวดหลังปวดเอว มันไม่ไหวนะคะ ก็เลยใช้ข้อศอกตรงนี้ไปค้ำยันกับเข่า อีกข้างหนึ่งส่วนมากจะเป็นด้านซ้าย ก็จะเห็นเป็น เป็นแผลนะคะ เป็นแผลเป็นดำที่ข้อศอกแล้วก็ที่เข่าหรือขาเหนือเข่าตรงที่เขาเอาไปเท้าเนี่ยนะคะ ไปค้ำยันเนี่ย โอ้ เป็นแผลเป็นตกสะเก็ดเป็นโอ้โหเป็นเยอะนะ สาวๆชาวนา ก็จะมีแบบนี้แหละนะคะ มีข้อศอกที่ดำด้าน มีขาเหนือเข่าที่ดำด้าน เพราะว่าจำเป็นจะต้องทำนานะคือวิถีชีวิตเก่า ทีนี้ป้าไปเห็นวิถีชีวิตใหม่อู้ทันสมัยสบาย สาวๆไม่ต้องข้อศอกด้าน ไม่ต้องเข่าด้านอีกแล้ว ไม่ต้องเหนือเข่าด้านอีกแล้วนะ เพราะว่าอะไร หนุ่มๆนะคะ หรือ หัวหน้าครอบครัวที่เป็นผู้ชายนะคะ หรือบางทีผู้หญิงเขาก็ทำได้นะ บางทีผู้หญิงที่เขายังอายุยังน้อยอยู่เขาก็ตัดหญ้าเป็น ป้ากำลังพูดว่าเขาใช้เครื่องตัดหญ้านะคะ ไปตัดต้นข้าวแล้วก็ต้นหญ้าลง ราบเป็นหน้ากองเลยนะคะ โอ้โหทำแบบนั้นกันทุกนาทุกที่นะคะ ก็คือวิถีชีวิตการทำนาของคนรุ่นใหม่ยุคใหม่นะคะ โอ้โหก็คือสบายเลยนะคะ พอตัดเสร็จปุ๊บนะคะ แล้วฝนตกมา หญ้ามันก็ถ้าตัดเสร็จแล้วหญ้าตรงนั้นมันมันก็จะไม่ค่อยขึ้นนะขึ้นยากนะ เพราะว่าเราตัดมันแล้วมันไม่มียอดที่จะขึ้น แต่สำหรับยอดข้าวมันจะไม่เหมือนพันธุ์ของหญ้า นะคะ ข้าวนี้มันจะยังมียอดอยู่ ถึงแม้ว่าเขาจะตัดเขาไม่ได้ตัดจนเตียนเออเขาไม่ได้ตัดจน เขาเรียกว่าอะไรถึงโคนต้นนะคะ นี่แหละ มีสองอย่างนะป้าจะเล่าให้ฟัง ถ้าตัดจนถึงโคนต้นนี้ ข้าวจะไม่ขึ้น เพราะว่ายอดข้าวโดนตัดไปหมด แต่ว่าหญ้าจะขึ้นนะคะ เพราะว่าหญ้านี้สามารถเกิดขึ้นมาได้จาก หัวหญ้านะคะ รากหญ้าหัวหญ้านี้มันไม่ตาย มันก็จะเกิดขึ้นได้ดี ถ้า ตัดจนถึงจำโคนต้นนะ นี่วิธีการเคล็ดลับก็คือเคล็ดลับก็คือเขาจะไม่ตัดจนถึงโคนต้น ทีนี้ข้าวมันก็จะเหลือยอดมันก็จะเกิดแต่เจ้าหญ้าเนี่ยสิจะเกิดก็ไม่ได้ ยอดก็โดนตัดพอ ไม่พอที่จะขึ้นนะคะจะขึ้นจากรากก็ไม่ได้อีกเพราะว่าเขาไม่ตัดถึงรากนี้นะคะวิธีภูมิปัญญานะคะของพี่น้องการกำจัดหญ้านะคะก็คือ ตัดต้นข้าว ให้เหลือยอดเอาไว้แล้วก็หญ้าก็ตัดไปเสมอเท่าๆกันนะคะ เสมอกันไปเท่าๆกันแต่หญ้าเสียเปรียบนะคะหญ้าจะขึ้นไม่ได้เพราะว่ายอด ก็โดนตัด แล้วก็ จะเกิดขึ้นจากรากก็ไม่ได้เพราะว่าไอ้เจ้าเขาเหลือไว้เท่ากับต้นข้าวนี้มันไม่ตายนะสินะคะ จะขึ้นก็ไม่ได้จะตายก็ไม่ตายนี่แหละมันเลยเป็นเหตุให้ ข้าวนี้สามารถขึ้นได้ก่อนหญ้านะคะคราวนี้พอน้ำมานะคะพอน้ำมาโอ้โหเจ้าข้าวนี้ก็เกิดยอดถอดยอดขึ้นมาแล้วก็ขึ้นไปกับน้ำเหนือน้ำแต่เจ้าหญ้าที่เขาตัดไว้พอคาราคาซัง นี่แหละนะคะพอน้ำมาท่วมตายแงแกนะคะนี่แหละกำจัดหญ้าได้เป็นอย่างดีเลยก็คือน้ำท่วมนะคะน้ำท่วมหญ้าแต่ว่าสำหรับต้นข้าวมันก็ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปกับน้ำเลย ว้าวก็งามสิทีนี้ป้าดูแล้วไอ้ที่กำลังตัดใหม่นี่ก็คือ นั่นแหละ ยังไม่งามหรอกนะคะแต่พอฝนมาอันที่ตัดก่อนนะป้าเห็นนะข้าวขึ้นงามมากเลยแล้วก็หญ้าขึ้นตามข้าวไม่ทันว้าวสุดยอดภูมิปัญญาพี่น้องชาวบ้านชาวนาเลยนะคะเนี่ยเขาก็ปรับไปตามสภาพนะคะก็สบายขึ้นเห็นไหมคะตัดหญ้าไม่ต้องตัดหญ้าพร้อมกับต้นข้าวไม่ต้องไปก้มก้มโค้งในการที่จะถอนหญ้าออกจากข้าวอีกแล้วนะคะทีนี้ก็อืมสบายเลยดีขึ้นเยอะเลยนะคะกับการทำนาวิถีชีวิตใหม่ของพี่น้องนะคะก็ประมาณนี้เล่าสู่กันฟังป้าไปเห็นแล้วก็ดีใจนึกถึง บรรพบุรุษที่พาทำนาเมื่อก่อนนี้นะคะลำบากลำบนมาแต่ทุกวันนี้ชาวนาฉลาดดีขึ้นนะคะก็ฝากไว้สั้นๆนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เล่าสู่กันฟังถึงการทำนาแบบวิถีชีวิตใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ